ท่านใดต้องการให้ทางช่องของเรา ทำนายดวงชะตาชีวิตของท่านหรือของบุคคลอื่น บุคคลอันเป็นที่รัก เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หรือเป็นแนวทางในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โปรดขอความกรุณาท่าน ติดต่อทางช่องทางของเราที่แจ้งไว้ในรายละเอียดข้างล่างนี้ ทางช่องของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล ทางไลน์ ขอให้ท่าน ติดตามหรือติดต่อกับเราได้ในช่องทางดังกล่าว สวัสดีครับ
สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
ความยากลำบากและความยากจน การอ่านดวงชะตานี้บ่งชี้ถึงช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก ทางการเงินและความยากจนที่อาจเกิดขึ้นได้ ศัตรูรอบตัว ระวังผู้คนรอบข้างคุณ เนื่องจากอาจมีศัตรูที่ซ่อนอยู่ หรือผู้ที่หวังร้ายต่อคุณ ชัยชนะจากการฟ้องร้อง แม้ว่าโดยรวมแล้วจะมีโทน เชิงลบ แต่ก็มีการคาดการณ์ในเชิงบวกว่าการฟ้องร้องที่กำลังดำเนินอยู่จะประสบความสำเร็จ การทวงหนี้ น่าเสียดายที่การทวงหนี้จากผู้ที่เป็นหนี้คุณ ดูเหมือนจะไม่น่าเป็นไปได้ ข้อควรระวังในการแต่งงาน การอ่านครั้งนี้แนะนำอย่างยิ่งว่า ไม่ควรรีบร้อนแต่งงาน การพิจารณาอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการแต่งงานในอนาคต กล่าวโดยรวม การอ่านดวงชะตานี้แสดงให้เห็นภาพช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ยังให้ความหวังอีกด้วย ในขณะที่เผชิญกับความยากลำบากทางการเงินและภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ในเชิงบวกในประเด็นทางกฎหมาย อย่างไรก็ตามควรใช้ความระมัดระวัง ในความสัมพันธ์ส่วนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการแต่งงาน เลขนำโชค 6 3 และ 8 ถือเป็นเลขนำโชคในช่วงเวลานี้ ดังนั้น สิ่งสำคัญ คือต้องจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการคาดการณ์ และการกระทำการเลือกของคุณจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณในที่สุด หากคุณกำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ ควรพิจารณาขอคำแนะนำจากเพื่อนที่เชื่อถือได้ ครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญ
สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
การอ่านนี้ดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานระหว่างการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปและการทำนายที่เจาะจงมากขึ้น ไม่มีสิ่งใดที่คุณปรารถนาจะเป็นของคุณได้ฟรี หมายความว่า การบรรลุเป้าหมายของคุณต้องใช้ความพยายามและอาจไม่ได้มาง่ายๆ ระวังคนที่ประจบสอพอ เป็นการเตือนถึงผู้ที่อาจยกยอคุณเพื่อประโยชน์ของตนเอง ระวังคนที่ชมเชยคุณมากเกินไป หรือดูเหมือนมีเจตนาแอบแฝง การทำนายเฉพาะ การหาคู่ครอง การอ่านนี้บ่งชี้ว่าการหาคู่ครองที่เหมาะสมอาจเป็นเรื่องท้าทาย การค้นหาลูกหนี้ บ่งชี้ว่าการทวงหนี้อาจเป็นเรื่องยาก โชคลาภ การอ่านนี้บ่งบอกว่าโชคลาภนั้นอยู่ไกลเกินเอื้อม ความยากลำบาก บ่งชี้ว่าคุณอาจเผชิญกับความยากลำบากในอนาคตอันใกล้นี้ การตั้งครรภ์ การทำนายนี้บ่งชี้ว่าคุณอาจจะมีลูกสาว เลขนำโชค 5 7 และ 6 สิ่งสำคัญคือต้องมุ่งเน้นไปที่ความพยายามและการตัดสินใจของคุณเอง มากกว่าที่จะพึ่งพาการดูดวงเพียงอย่างเดียว หากคุณกังวลเกี่ยวกับคำทำนายเหล่านี้ ต้องใช้ตัดสินใจจากตัวท่านเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ความท้าทาย ภาพของการหลงทางในป่าและต้องฝ่าดงหนาม สื่อถึงการเดินทางที่ท้าทายพร้อมอุปสรรค คุณอาจเผชิญกับความยากลำบาก แต่ไหวพริบของคุณจะช่วยให้คุณเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้ ความสำเร็จและโชคลาภ แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรค แต่ในที่สุดคุณก็จะไปถึงจุดหมาย และได้รับโชคลาภตามที่ต้องการ เรื่องในทางกฎหมาย หากคุณมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีความ การพิจารณาอย่างรอบคอบ และแนวทางที่รอบคอบ จะช่วยให้มั่นใจได้ผลลัพธ์ ว่าจะออกมาดีมาก ด้านสุขภาพ คุณจะหายจากอาการป่วยใดๆในปัจจุบันได้ ความสัมพันธ์ การหาคู่ครองถือเป็นเรื่องที่ดี ตัวเลขนำโชค เชื่อกันว่า หมายเลข 5 หมายเลข 4 และหมายเลข 6 จะนำโชคมาให้ท่าน ดังนั้นการทำนายดวงชะตาและการอ่านดวงชะตาควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และใช้ความรอบคอบ
สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
การอ่านนี้ดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานระหว่างการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปและการทำนายที่เจาะจงมากขึ้น ไม่มีสิ่งใดที่คุณปรารถนาจะเป็นของคุณได้ฟรี หมายความว่า การบรรลุเป้าหมายของคุณต้องใช้ความพยายามและอาจไม่ได้มาง่ายๆ ระวังคนที่ประจบสอพอ เป็นการเตือนถึงผู้ที่อาจยกยอคุณเพื่อประโยชน์ของตนเอง ระวังคนที่ชมเชยคุณมากเกินไป หรือดูเหมือนมีเจตนาแอบแฝง การทำนายเฉพาะ การหาคู่ครอง การอ่านนี้บ่งชี้ว่าการหาคู่ครองที่เหมาะสมอาจเป็นเรื่องท้าทาย การค้นหาลูกหนี้ บ่งชี้ว่าการทวงหนี้อาจเป็นเรื่องยาก โชคลาภ การอ่านนี้บ่งบอกว่าโชคลาภนั้นอยู่ไกลเกินเอื้อม ความยากลำบาก บ่งชี้ว่าคุณอาจเผชิญกับความยากลำบากในอนาคตอันใกล้นี้ การตั้งครรภ์ การทำนายนี้บ่งชี้ว่าคุณอาจจะมีลูกสาว เลขนำโชค 5 7 และ 6 สิ่งสำคัญคือต้องมุ่งเน้นไปที่ความพยายามและการตัดสินใจของคุณเอง มากกว่าที่จะพึ่งพาการดูดวงเพียงอย่างเดียว หากคุณกังวลเกี่ยวกับคำทำนายเหล่านี้ ต้องใช้ตัดสินใจจากตัวท่านเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
การอ่านนี้ดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานระหว่างการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปและการทำนายที่เจาะจงมากขึ้น ไม่มีสิ่งใดที่คุณปรารถนาจะเป็นของคุณได้ฟรี หมายความว่า การบรรลุเป้าหมายของคุณต้องใช้ความพยายามและอาจไม่ได้มาง่ายๆ ระวังคนที่ประจบสอพอ เป็นการเตือนถึงผู้ที่อาจยกยอคุณเพื่อประโยชน์ของตนเอง ระวังคนที่ชมเชยคุณมากเกินไป หรือดูเหมือนมีเจตนาแอบแฝง การทำนายเฉพาะ การหาคู่ครอง การอ่านนี้บ่งชี้ว่าการหาคู่ครองที่เหมาะสมอาจเป็นเรื่องท้าทาย การค้นหาลูกหนี้ บ่งชี้ว่าการทวงหนี้อาจเป็นเรื่องยาก โชคลาภ การอ่านนี้บ่งบอกว่าโชคลาภนั้นอยู่ไกลเกินเอื้อม ความยากลำบาก บ่งชี้ว่าคุณอาจเผชิญกับความยากลำบากในอนาคตอันใกล้นี้ การตั้งครรภ์ การทำนายนี้บ่งชี้ว่าคุณอาจจะมีลูกสาว เลขนำโชค 5 7 และ 6 สิ่งสำคัญคือต้องมุ่งเน้นไปที่ความพยายามและการตัดสินใจของคุณเอง มากกว่าที่จะพึ่งพาการดูดวงเพียงอย่างเดียว หากคุณกังวลเกี่ยวกับคำทำนายเหล่านี้ ต้องใช้ตัดสินใจจากตัวท่านเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ
คำทำนายเชิงบวก ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง อนาคตที่สดใสและความสำเร็จเป็นของคุณ ไม่มีวันในชีวิตนี้ที่คุณจะทุกข์ระทม คุณจะมีโชคลาภเสมอเหมือนต้นไม้ที่ออกผลไม่เคยขาดผล ความรักและความสัมพันธ์ ทุกคนจะรักคุณและใจดี หากถามคู่ครอง คุณจะต้องเจอคนนั้นอย่างแน่นอน ครอบครัวและลูกๆ หากคุณกำลังตั้งครรภ์ ก็จะมีเด็กเกิดอย่างแน่นอน เรื่องสังคมและกฎหมาย ลูกพี่ลูกน้องของคุณและลูกหนี้ที่หลบหนีจะติดต่อมา สำหรับคุณที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความ คุณมีแนวโน้มที่จะชนะคดี ตัวเลขนำโชค 0 1 และ 6 คำทำนายเหล่านี้ควรใช้วิจารณญาณ ข้อความเหล่านี้มีไว้เพื่อให้กำลังใจและให้ความหวังเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้รับประกันว่าจะเป็นจริง ดังนั้นควรใช้วิจารณญาณในการนำไปปฏิบัติ มุ่งเน้นไปที่การกระทำของคุณเอง แม้ว่าการได้รับข้อความเชิงบวกจะเป็นเรื่องที่ดี แต่โปรดจำไว้ว่าความพยายามและการตัดสินใจของคุณเอง จะมีผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของคุณ
สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
อุปมาคำอธิบายเปรียบเทียบตัวเลขนำโชคกับเรือขนาดใหญ่ที่บรรทุกสินค้ามากมาย ที่แล่นไปอย่างสงบสุข ตัวเลขนี้สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง และโชคลาภ ความมั่งคั่งและความสำเร็จเชื่อกันว่า ผู้ที่ทำนายตัวเลขนี้จะประสบกับความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงิน และความสำเร็จในการประกอบธุรกิจ และความปรารถนาที่สมหวัง ทางด้านความรักและการแต่งงาน ตัวเลขนี้รับรองว่าชีวิต รักจะประสบความสำเร็จและความสมหวัง พร้อมทั้งมีโอกาสพบกับคู่ครองที่สมบูรณ์แบบ และมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุข สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ตัวเลขนี้ช่วยปกป้องคุ้มครองจากความเจ็บป่วย และช่วยให้หายป่วยได้โดยเร็ว ชัยชนะทางกฎหมาย เชื่อกันว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขนี้ จะได้รับชัยชนะในข้อพิพาททางกฎหมาย ซึ่งตัวเลขนำโชค ที่กล่าวถึงโดยเฉพาะก็คือหมายเลข 9 หมายเลข 4 และหมายเลข 5 ดังนั้น การตีความ ดวงชะตาทำนายนี้ ให้ความหมายที่แท้จริง และตัวเลขเหล่านี้อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับบริบท ตามกาลเวลา และบริบท ในช่วงระยะเวลานั้น เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเราดังกล่าวนี้ และอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอ พลังบวกทางด้านต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน ในทางช่องของเรานี้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ